ด้วยความที่ช่วงนี้นะผมมันมีกระแส Minecraft ร้อยวันนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ ยอดวิวเยอะมาก วันนี้นะครับผมเราไม่ได้จะมาทำร้อยวัน แต่เราจะมาทำ Minecraft เจ็ด ปีกันนะครับ ในปีแรกนะครับหลังจากที่ผมได้รับตำแหน่งเอ้ยหลังจากที่ผมได้สร้างโลกขึ้นมานะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้ประเทศนี้มันดีเอ้ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้โลกนี้มันดีขึ้นเลยนะครับผมไปต่อกันที่ปีที่สองเลยในปีที่สองนะครับก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลยในปีที่สามนะครับก็เหมือนปีที่สองแล้วก็ปีที่หนึ่งนะครับก็ไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลยนะครับผมในปีที่สี่นะครับผมความจริงปีนี้คงจะเป็นปีสุดท้ายแต่ด้วยความที่ผมโกงเอ้ยทุกคนรักผมมากนะครับผมก็เลยได้ลำลงตำแหน่งต่อนะครับผมผมหมายถึงว่าผมได้เล่นต่อเพราะว่า เอ่อ อ่าที่จะคิดไม่ทัน ต่อมาในปีที่ห้านะผมหลังจากที่ผมโกงจนชนะนะครับผมผมก็ได้ทำการทำอะไรที่ไร้สาระอะไรก็ไร้ประโยชน์ทุกอย่างนะผมไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ต่อไปปีที่หกเลย ปีที่หกนะครับผม เป็นปีที่ สุดยอดมากนะครับผม ก็ไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเหมือนเดิม ปีที่เจ็ดนะครับผมไม่มีอะไรดีขึ้น แถมเหี้ยกว่าเดิมอีก สรุปแล้วนะครับผมโดยทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับผมถามว่ามันมีอะไรดีขึ้นไหมก็คือไม่มีเลย ผมงานทั้งหมดในประเทศในเอ้ยในโลกนี้ของผมนะครับผมก็คือ ผมก็ได้ทำการมีเรือดำน้ำเอ้ยผมหมายถึงว่ายน้ำไปทั้งหมดสองกว่าลำนะครับเอ้ยสองกว่ารอบนะครับแล้วก็มีรถถังแล้วก็เหี้ยอะไรอื่นๆนี้มากมายนะครับผมแล้วผมก็ได้ทำการแจกตังค์ให้กับ เอ็น พี ซี ในเกมนี้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ใจกว้างมากๆเลยนะครับผม ตบมือตบมือ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบ เจ็ด ปีของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไป แต่ถ้าไม่มีคลิปต่อไป เจอกันในคุกครับ